สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมที่ช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้เราก็ได้เจอของดีนะครับผมได้เห็ดนะครับ พี่เหมาพามาหาเห็ดนะครับผมนี่ครับเห็ด พอได้ค่ากับข้าวตอนเย็นนะครับผมเราก็พอดีก็มาหาที่ผูกช้าง แล้วก็พอดีก็ได้เจอเห็ดเราก็ได้ กับข้าวตอนเย็นพอดีนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรพี่เหมา
ผมรู้แต่ว่าแถวบ้านผมก็เรียกเห็ดน้ำผึ้งครับเห็ดผึ้ง
ครับ ครับผมบ้านผมเขาเรียกว่าเห็ดน้ำผึ้งนะครับข้าว่าภาษาลาวแล้วพี่เหมา
นี่แหละครับภาษาลาวเขาเรียก
ภาษาลาวเห็ดผึ้งเนาะครับผม
ผึ้งครับ
นี่ครับ พอดีก็มาเลี้ยงช้างแล้วก็มาหาเห็ดแล้วก็มาหาหน่อไม้ด้วยนะครับผมพอได้กับข้าวตอนเย็นนะครับ พี่เหมามีอีกไหม
ครับมีอยู่ครับ
นี่ครับเดี๋ยวก็จะพาไปชมอีกนะครับ พอดีผมก็กำลังจะเก็บเห็ดนะครับผมใส่ยากนี่ครับ พอดีก็มาเลี้ยงช้างอยู่ที่แม่น้ำมูล วันนี้ก็มาด้วยกันสีเชือกนะครับ มีพี่ยศลักษณ์แล้วก็เด็กชายขวัญเงินนะครับผมแล้วก็น้องน้ำฝนและพี่สีดอทองคูณของผมนะครับนี่ก็อยู่อยู่ในป่านะครับ นี่ครับพอดีว่ากำลังจะกลับบ้านพอดีนะครับ ผมเลยพี่เหมาก็พามาเดินเดินหาดูเผื่อเจอนะครับแต่วันนี้ก็พอดีเจอ ก็ได้กับข้าวตอนเย็นนะครับ ผมโอ้โหก็ว่าระยะการเดินนี่ก็ <coughs> ในป่าเลยนะครับ แต่ช้างก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ผมไม่ได้ไกลนะครับโอ้โหผมก็ได้มุดป่าด้วยนะครับ นี่ครับ อีกแล้ว
เขาจะเกิดอยู่ใน
นี่
ในน้ำมูลนะครับ
นี่ครับ
ในทางในป่าไม่ใช่ใน
อันนี้กี่ดอกเนี่ย
ป่าทางทาง
นี่ครับ กับข้าวตอนเย็นนะครับผม
น้ำมูล
อยู่แบบพอเพียงนะครับ วิถีดั้งเดิมของเรานะครับผม
ครับ
มีอีกไหมพี่หมอ มีอีกไหม
มีรู้ครับ
โอ้นี่ครับ นี่จะเกิดแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะเกิดแบบนี้นะครับ นี่หนึ่งดอกแล้วนะครับ นี่สองดอกแล้วนะครับ ผมเราก็ได้กับข้าวตอนเย็น เดี๋ยวสักพักก็
ไปแกงใส่กะทิใบยานางครับ
จะ ไปเอาช้างกลับบ้านนะครับผม
กับปลาทูหอม
นี่ครับ พี่เหมา
อร่อยเลยครับ
สวัสดีครับพี่เหมา
สวัสดีครับเขาจะเคี้ยวไปกลมๆครับลื่นๆครับ ไม่ขมครับเห็นนี้ครับ
นี่ครับ เห็ดเห็ดผึ้งนะครับบรรยากาศเหมือนจะฝนตกนะครับผม
ภาษาลาวเขาเรียกว่าเห็ดผึ่งครับ
นี่ <laughs> อยู่
ภาษาไทยผมไม่รู้นะครับผมทานโทษด้วยครับ
อยู่ในป่านะครับ ก็จะมุดจะหาดูก็จะประมาณนี้นะครับผม
สีเขาจะเหมือนสีใบใบแห้งครับแต่มองไม่สังเกตจริงๆไม่
เหมือน มองไม่จริงๆก็มองไม่เห็นนะครับนี่ครับ
ครับผม
สวยๆมากนะครับผม
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดก็แวะมากินเห็ดก็มาได้นะครับผม
นี่ครับ เย็นนี้เมนู
จะต้มเห็ดรอนะครับเย็นนี้ครับผม
เย็นนี้เมนูเห็ดนะครับ
นี่ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะไปดูบรรยากาศตอนพาช้างกลับบ้านนะครับผม พอดีก็เก็บเห็ดเสร็จก็จะพาช้างไปอาบน้ำ
บนนี้เที่ยวเนี่ยช่วยบน
ก่อนกลับบ้านนะครับผมนี่ครับ สวัสดีครับ เราก็ได้ต่อจากคลิปเมื่อตะกี้นะครับผมพอดีก็เมื่อกี้ก็เก็บเห็ดเราก็ได้ล้างช้าง กลับบ้านนะครับผม นี่ครับพอดีก็ฝนตกหนักนะครับผมเลยกลับยังไม่ได้นะครับ เลยก็รอจนฝนหยุดตก เราก็เลย กำลังเตรียมสัมภาระกลับบ้านนะครับผมนี่ครับเดินกลับบ้านบรรยากาศ แม่น้ำมูลบ้านเรานะครับผมธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เรามีนะครับผม นี่ครับ เราก็มาเลี้ยงช้างตามวิถีดั้งเดิมของเรานะครับ ที่ได้สืบทอดต่อกันมา นี่ก็มีป่าไผ่ มีต้นไม้เครือพันธุ์แล้วก็หญ้าก็ พอให้พอบรรเทา ในการใช้ชีวิต ของช้างได้แต่ละวันนะครับผม เราก็ต้อง สู้ต่อไปเพราะว่าช่วงนี้ก็ยุคโควิดนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็ได้ เห็ด ก็ พอแกงเลยนะครับผม เราก็ได้เก็บไปเรื่อยนะครับ เก็บเพิ่งเสร็จก็เก็บเสร็จพอดีก็ฝนตกเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นพี่ยศลักษณ์นะครับ นี่น้องขวัญเงิน และพี่สีดอทองคูณอยู่ข้างๆนะครับผม นี่นะครับ เห็ดกับข้าวเย็นนี้นะครับเห็ดผึ้งนะครับผม ภาษาไทยก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับอาหาร ตอนเย็นนะครับผมเราก็มา เลี้ยงช้างก็ เพื่อมีอะไรติดไม้ติดมือหาพอได้ค่ากับข้าวตอนเย็นนะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเห็ดนะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนเคยกินก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ทางเดินก็ แฉะ พอสมควรนะครับอาจจะเดินลำบากนะครับผม นี่ครับเราก็ต้องค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนข้างหน้าก็เป็นพี่ยอดรักกำลังเดินไปนะครับผมบรรยากาศก็ฝนตกเล่นๆนิดหน่อยนะครับ ครับผม นี่ก็จะเป็นควานดำนะครับ สวัสดีครับ ครับผมควานดำก็ มาขี่น้องน้ำฝนกลับบ้านนะครับส่วนแม่ทองใบก็ อยู่อีกฝั่งนะครับผม เราต้องไปรับแม่ทองใบต่อนะครับแม่ทองใบอยู่อีกฝั่งนี้นะครับนี่ยืนรอแล้วนะครับผม นี่ครับคุณแม่ทองใบ อาจจะสั่นหน่อยนะครับผมพอดีก็ ไม่มี อะไรเขาเรียกว่าอะไร ที่ไม้กันสั่นนะครับผมนี่แม่ทองใบก็ยืนรอกลับบ้านแล้วนะครับ ส่วนผมก็ กำลังเดินกลับอาจจะช้านะครับผมนี่ก็พอดีก็ที่ดินดินที่เดินนี่ก็แฉะพอสมควรนะครับผม นี่ครับเราก็ต้องเดินไปเดินมากลับ ก็จะลำบากแต่เราก็ ไม่ใช่อุปสรรค ครับผมแต่เราก็ต้องสู้ต่อไป เพื่อ ให้ ช้างได้อยู่ดีกินดีครับผม เราก็ต้องไปเรื่อยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับผม นี่ครับฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอนะครับผมนี่ครับ ส่วนน้องอีทก็ ยังติดธุระมาไม่ได้นะครับผม ผมก็เลยเป็นตากล้องแทน นี่ครับบรรยากาศ เย็นสบายเลยนะครับผมไม่ร้อน ขวัญเอ้ย นี่ครับทางเดิน พี่ตะคูณก็ค่อยๆเดินนะครับผมเดินเร็วก็ไม่ได้ มันแคบแล้วมันก็ ลื่นด้วยนะครับ แต่เราก็ต้อง ไปให้ได้นะครับผม แม่ทองใบแม่ทองใบยืนรอแล้วนะครับ ยืนรอควานดำ พอดีน้องควานดำก็ต้องมารับน้องน้ำฝน มาช่วยผมอีกแรงนะครับผมยามที่ควานดำว่างนะครับ ไม่คิดว่าจะฝนตก ขนาดนี้นะครับผม นี่ครับนู่นแม่ทองใบยืนรอที่แม่น้ำมูลเลยนะครับผมเดี๋ยวควานดำก็ต้องว่าย ข้ามแม่น้ำมูล ไปรับแม่ทองใบกลับบ้านครับดูครับทางเดินนะครับผม ก็อาจจะเจ็บประมาณนี้นะครับโอ้ยไป นี่ครับทางเดินของเรา การใช้ชีวิต ในแต่ละวันของเรานะครับผม อืม เด็กชายขวัญเงิน ทั้งเดินทั้งเล่นนะครับผม นี่ครับ ดูครับดู เด็กชายเอ้ยไปเร็ว นี่ครับผมวันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศ ฝน หยุดตกแล้วนะครับ ถ้าว่าถ่ายตอนฝนตกนี่ก็ไม่กล้าถ่ายเพราะดีฟ้าร้องแรงเกินไปนะครับผม กลัวเหมือนกันนะครับโอ้ นี่ครับผม ชมบรรยากาศในป่านะครับวันนี้ อยู่นี่ก็มี ป่าไผ่ก็เยอะพอสมควรนะครับผมแต่วันนี้ไม่ได้หาหน่อไม้ วันนี้ได้เห็ดเลยไม่ได้หน่อไม้นะครับ นี่ครับกับข้าวตอนเย็น ปกติก็มาเลี้ยงช้างก็เราก็ได้มา ต่อ ต่อปลานะครับต่อหมองต่อหมองภาษาไทย ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรควานดำ ฮะอ้าวไม่รู้อีกนะครับผม นี่ครับ นะนู่นแม่ทองใบยืนรอแล้วครับ เอฟ ซี เห็นหรือเปล่า นี่ครับผม แม่ควา แม่ทองใบยืนรอควานดำรอกลับบ้านโอ้ เด็กชายเล่นซะจนแฉะหมดเลย เดี๋ยวเราก็ต้อง เดินกลับบ้านแล้วก็ลงน้ำอีกรอบนะครับพอดีก็ฝนตกเริ่มจะตกมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม นี่ครับ คลิปนี้ผมก็น่าจะฝากเพียงเท่านี้นะครับผมหากท่านใดชื่นชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆนะครับผมผมก็ หากพูดผิดวาจาใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่มีให้กับ ครอบครัวของเราสีดอทองคูณนะครับผมผมก็ขอขอขอบคุณมากนะครับ